ทุกท่านเข้าสู่รายการ Slender Man สัญจรครับวันนี้เรามาอยู่กับมะเขืออะไรก็ไม่รู้ครับวันนี้มะเขือ <laughs> เมื่อไรเนี่ย ช่างแม่ง
เต็ม
เอาเกมนั้นก็เล่นไปเดี๋ยว ครับผม ครับผม ภาคแรกก็เป็นภาคแรกเลยครับถ้าเป็นภาคสองก็ไม่ใช่ภาคแรกเลย
เดี๋ยวมาแล้ว
เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ ไม่รู้จักครับ อะไรวะ แต่ไข่ด้วยนะ
เฮ้ยยิงกันเองเนี่ย
โอเคโอเคเอาคุณเข้าคลิปคุณเดียว ไอ้เชี่ยแม่งเงียบ
เอาไม่เสือ